สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับ ที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube โรงเรียนอนุบาลลำนารายของเราเช่นเคยครับ วันนี้พบกับคุณครูพัฒนันธนสมบัติทิติชัยนะครับ จะทำการสอนในรายวิชาศิลปะทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง สอง มิติสู่ สาม มิติ เรื่องวิธีการลงน้ำหนักแสงเงา การระบายสีอ่อนและสีเข้มครับ ตัวชี้วัดนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ สร้างงานทัศนศิลป์จากรูปแบบ สอง มิติเป็น สาม มิติ โดยใช้หลักการของแสงเงา และน้ำหนัก ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสาม เรื่องวิธีการลงน้ำหนักแสงเงา การระบายสีอ่อนและสีเข้ม มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันนะครับ ข้อที่หนึ่งครับนักเรียนอธิบายวิธีการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มได้ ข้อที่สอง นักเรียนลงน้ำหนักแสงเงาในภาพด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มได้ ข้อที่สามครับ นักเรียนชื่นชมผลงานการลงน้ำหนักแสงเงาในภาพด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มครับ มาถึงกิจกรรมแรกนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับคำถามชวนคิดนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพกันเลยครับ สำหรับคำถามชวนคิดในวันนี้นะครับ ก็เป็นภาพของลูกบอลนั่นเองนะครับ มีหลายสีเลยนะครับคำถามของครูพิมพ์ก็คือ ลูกบอลแต่ละลูกนั้น มีสีเดียวกันทั้งลูกหรือไม่ดูทีละลูกทีละสีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ลูกสีฟ้ากันก่อนนะครับ ลูกบอลสีฟ้า เอ๊ะมันสีฟ้าเหมือนกันทั้งลูก ใช่หรือไม่ ของจริงนักเรียนลองจินตนาการถึงของจริงมาสีฟ้าเหมือนกันไหมครับ สีฟ้าเหมือนกันทั้งลูก แต่ทำไมล่ะทำไมเวลาเราดูในรูปแล้วเอ๊ะ ทำไมเหมือนสีฟ้ามันไม่เหมือนกันทั้งลูก มันมีส่วนที่ ออกจะเป็นฟ้าเข้มๆใช่ไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับ ในลูกบอลสีฟ้า ส่วนที่เข้มๆจะอยู่ฝั่งไหนครับ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนั่นเองเห็นไหมครับ จะมีความเข้มๆมากกว่าฝั่งขวา ส่วนฝั่งขวานั้นก็จะมีสีที่อ่อนกว่านะครับ เพราะเป็นฝั่งที่เป็นไงครับ โดนแสงโอ้โหสุดยอดนะครับเป็นฝั่งที่โดนแสงนั่นเองนะครับส่วนฝั่งที่เป็นสีฟ้าเข้มๆนะครับหรือสีเข้มๆนั้นเป็นฝั่งที่โดนแสงน้อยนะครับก็จะเกิดเป็นส่วนของเงาขึ้นมาลองมาดูลูกสีส้มอ่าเห็นไหมครับสีส้มก็มีความชัดเจนเหมือนกันนะครับว่ามีทั้งส่วนที่เป็นสีส้มสว่างๆหรือส้มอ่อนๆเนี่ยนะครับและก็บางส่วนที่เป็นสีส้มเป็นไงครับส้มเข้มๆครับอ่ามาเลยนะครับวันนี้เราจะไปรู้จักวิธีการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มกันครับ วิธีการลงน้ำหนักแสงเงานะครับด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มนะครับก็เป็นการลงน้ำหนักแสงเงาในภาพเพื่อให้รูปร่างสองมิติเป็นรูปทรงสามมิตินะครับโดยใช้การระบายสีที่มีค่าน้ำหนักอ่อนหรือสีอ่อนนะครับไปจนถึงสีที่มีค่าน้ำหนักเข้มนะครับเพื่อแสดงส่วนที่ได้รับแสงและส่วนที่เป็นเงาครับ ส่วนที่ได้รับแสงระบายสีอ่อนส่วนที่เป็นเงาระบายสีเข้มอ่าวิธีการนะครับลงน้ำหนักแสงเงาด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มนะครับนักเรียนก็สามารถนะครับทำได้ด้วยการลงน้ำหนักแสงเงาในภาพในด้านที่ได้รับแสงมากเนี่ยนะครับเมื่อกี้เจ้าลูกบอลสีฟ้านึกออกไหมแสงมากจะต้องลงด้วยสีอะไรครับระบายสีอะไรครับ ระบายด้วยสีอ่อนๆถูกต้องไหมครับฟ้าอ่อนๆนั่นเองส่วนด้านที่ได้รับแสงน้อย หรือเรียกว่าเป็นส่วนที่เป็นเงานั่นเองก็ให้ระบายได้ด้วยสีที่เข้มกว่านะครับหรือสีฟ้าเข้มๆอ่าอะไรแบบนี้นะครับทีนี้มาดูนะครับตัวอย่างวิธีการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มกันบ้างนะครับนักเรียนลองมองภาพเล็กทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับนั่นคือลักษณะของการไล่น้ำหนักของเอ่อสีนะครับที่มีค่าน้ำหนักอ่อนและค่าน้ำหนักแก่นะครับหรือเข้มอ่อนนั่นเองนะครับครูบีมก็นำภาพประกอบมาทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นนะครับถึงวิธีการเอ่อเรียงลำดับค่าน้ำหนักสีจากอ่อนไปเข้มอย่างน้อยสามค่าน้ำหนักครับ และมาดูรูปทางด้านขวามือภาพใหญ่น้องกล่องสามกล่องที่ตั้งเรียงอยู่เห็นไหมครับจะสังเกตเห็นได้ว่าในกล่องที่หนึ่ง เราลงค่าน้ำหนัก สีที่เป็นไงครับอ่อนก่อนใช่ไหมครับอ่าเราลงค่าน้ำหนักอ่อนก่อนทั้งภาพเลยนะครับทั้งรูปเลยจากนั้นมาดูในรูปกล่องใบที่สอง เราลงค่าน้ำหนักสีเป็นไงครับระดับกลางใช่ไหมครับอ่าในส่วนที่เริ่มน่าจะไม่โดนแสงแล้วหรือโดนแสงน้อยนะครับและมาถึงกล่องใบที่สาม นะครับนักเรียนก็ลงสีที่เข้มขึ้นไปอีกในส่วนที่ไม่โดนแสงหรือโดนแสงน้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับนี่ก็คือลักษณะของวิธีการนะครับระบายสีอ่อนและสีเข้มลงไปในงานนะครับเพื่อทำให้เกิดมิติก็ทำได้อีกหนึ่งวิธีเช่นกันนะครับครูบีมคิดว่านักเรียนน่าจะสามารถปฏิบัติได้นะครับเดี๋ยวเราลงไปชมวิดีทัศน์นะครับเดี๋ยวครูบีมจะมีวิดีทัศน์ให้รับชมและปฏิบัติกิจกรรมกันในช่วงท้ายต่อไปครับ วันนี้ครูวินก็มีวิดีทัศน์นะครับมาให้นักเรียนรับชมนะครับในเทคนิคระบายสีด้วยการไล่น้ำหนักแสงเงานะครับบายครูหลินนั่นเองนะครับที่มานะครับช่อง YouTube หลินหลินวรรณภาครับต้องขอขอบคุณนะผู้จัดทำวิดีทัศน์มาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนนะครับก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจรับชมนะครับเพื่อจะได้ปฏิบัติกิจกรรมในตอนท้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ พร้อมหรือยังครับเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูหลินสอนศิลปะ ศิลปะง่ายๆทำได้ที่บ้านเช่นเคยค่ะ และในคลิปนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะง่ายๆมาชวนเด็กๆทุกคนได้ลองฝึกทำกันค่ะ กิจกรรมในวันนี้ก็คือการระบายสีโดยการไล่น้ำหนักด้วยแสงเงาค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เราจะมาฝึกการไล่น้ำหนักด้วยดินสอและสีกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นการระบายสีโดยการไล่น้ำหนักแสงเงา เทคนิควิธีการจะเหมือนกับการแรงเงาโดยใช้ดินสอค่ะ แต่จะเปลี่ยนจากอุปกรณ์ที่เป็นดินสอมาเป็นสี อาจจะเป็นสีไม้ สีเทียน สีชอล์ก หรือสีน้ำก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เด็กๆทุกคนฝึกการไล่น้ำหนักหรือว่าการลงน้ำหนักมือตามตัวอย่างในคลิปนี้เลยนะคะ อาจจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ สีน้ำเงิน สีแดง หรือสีที่เราชอบก็ได้ค่ะ โดยไล่น้ำหนักจากสีเข้มไปหาสีอ่อน เหมือนตัวอย่างของคุณครูเลยค่ะ ตัวอย่างของคุณครูจะไล่น้ำหนักสีให้เด็กๆดูหลายๆสีนะคะ เริ่มตั้งแต่สีดำ สีน้ำเงิน สีม่วง การฝึกระบายสีโดยการไล่น้ำหนักแสงเงาแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้เรามีความมั่นใจและมีความชำนาญในการลงน้ำหนัก เวลาเราเอาไปใช้จริง หรือว่าไปทำชิ้นงานจริง เราก็จะเกิดความมั่นใจ และสามารถทำให้ผลงานของเรานั้นดูสวยงามได้ค่ะ ซึ่งวิธีการไล่น้ำหนักด้วยแสงเงานี้ จะมีประโยชน์อย่างมากในการผสมสีเด็กๆหลายๆคนอาจจะพบปัญหาเวลาเราทำผลงานศิลปะหรือว่าการระบายสี ซึ่งปัญหาที่มักจะพบบ่อยๆก็คือ เวลาใช้สีไม้ระบายผลงานแล้ว สีจะแบ่งเป็นชั้นๆ หรือว่าเป็นขั้นบันไดไม่ผสมกลมกลืนกัน ซึ่งวิธีการไล่น้ำหนักด้วยแสงเงาแบบนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราผสมสีได้อย่างสวยงามและกลมกลืนกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างการผสมสีด้วยวิธีการไล่น้ำหนักแสงเงากันนะคะ ซึ่งตัวอย่างของครูก็จะผสมสีเป็นสีเขียวค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือระบายสีน้ำเงินลงไปก่อน ลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นใช้สีเขียวเข้มระบายทับสีน้ำเงินที่เราระบายลงไปก่อนหน้านี้ โดยการไล่น้ำหนักจากสีเข้มไปหาสีอ่อนดังตัวอย่างในคลิปนี้เลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าสีน้ำเงินที่เราระบายลงไปก่อนแล้วนั้น เมื่อเอาสีเขียวเข้มระบายทับลงไป เราจะได้สีเขียวอีกเฉดหนึ่งก็คือสีเขียวน้ำเงิน หรือสีเขียวที่มีความเข้มมากนั่นเองค่ะ จากนั้นใช้สีเขียวอ่อนหรือว่าสีเขียวเหลืองระบายทับลงไปอีกรอบหนึ่ง เป็นการระบายสีแบบทับซ้อนกันนะคะ สีของเราที่ปรากฏก็จะมีการผสมกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ในบริเวณของสีที่มีความสว่างมากที่สุด อาจจะใช้สีเหลืองหรือสีครีมระบายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างปัญหาที่มักจะพบบ่อยๆในการระบายสีกันค่ะ นั่นก็คือเมื่อเราระบายสีแล้ว สีจะแบ่งตัวออกเป็นชั้นๆอย่างชัดเจนไม่ผสมกลมกลืนกันค่ะ วิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือการไล่น้ำหนักโดยการใช้แสงเงาค่ะ โดยระบายสีจากสีเข้มไปหาสีอ่อน เหมือนตัวอย่างในคลิปนี้เลยค่ะ เราต้องการที่จะผสมสีอะไรบ้าง เราก็ระบายทับซ้อนกันไป ตัวอย่างนี้เป็นโทนสีแดงนะคะ โดยสีแรกที่ใช้คือสีแดง สีส้ม และสีเหลืองค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาสวยงามดังตัวอย่างในภาพนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรารู้วิธีการไล่น้ำหนักแสงเงาด้วยสีแล้ว เราก็จะมาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยให้เด็กๆทุกคนขีดเส้นกรอบทั้งสี่ด้านเหมือนตัวอย่างในคลิปนี้ค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งหน้ากระดาษให้ออกเป็นสองฝั่งนะคะ เด็กๆอาจจะขีดเส้นเหมือนคุณครูหรือว่าขีดยังไงก็ได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ซึ่งตัวอย่างของครูหลินในวันนี้คุณครูจะวาดเป็นรูปสัตว์นะคะ วิธีการก็จะง่ายแสนง่าย แล้วก็เด็กๆสามารถทำตามตัวอย่างของคุณครูได้ หรือทำตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองหรือความชอบของตัวเองก็ได้เช่นกันค่ะ ภาพแรกที่ร่างภาพลงไปนี้ก็จะเป็นภาพนกนะคะ ในการจัดองค์ประกอบภาพวาดที่มีจุดเด่นเพียงอย่างเดียวนะคะ เราควรที่จะจัดวางรูปภาพของเราให้อยู่บริเวณกึ่งกลางหรือเยื้องกึ่งกลางได้นิดหน่อยค่ะ ภาพของเราให้มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ภาพของเรานั้นก็จะดูเกิดความสมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวอย่างภาพที่สองครูหลินจะวาดเป็นรูปกวางค่ะ วิธีการก็จะง่ายๆแบบนี้เลย วาดตามความคิดและจินตนาการของตัวเองได้ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเราวาดเสร็จแล้วและรู้สึกว่าพื้นที่ว่างในภาพของเรานั้นเหลือเยอะจนเกินไป เราอาจจะเพิ่มองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ภาพของเรานั้นดูสมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ อาจจะเป็นต้นไม้ ต้นหญ้า ดอกไม้ หรือว่าเป็นแมลง ก็จะทำให้ภาพของเรานั้นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการระบายสีนะคะ โดยเราจะไล่น้ำหนักสีจากสีเข้มไปหาสีอ่อนเหมือนการแลเงาค่ะ หรือจะพูดง่ายๆก็คือเป็นการแรเงาโดยใช้สีไม้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกในการระบายสีคือเราต้องกำหนดทิศทางของแสงก่อนเลย คลิปนี้คลินจะกำหนดทิศทางของแสงให้เข้าฝั่งด้านขวานะคะ และแน่นอนอยู่แล้วเมื่อแสงเข้าฝั่งด้านขวาเงาก็ย่อมจะอยู่ตรงข้ามกับแสงก็คือเงาจะอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ ตัวอย่างในคลิปนี้ภาพแรกคลินจะใช้เป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะ หรือว่าสีเขียวเข้มนั่นเอง โดยไล่น้ำหนักจากสีเข้มไปหาสีอ่อน เมื่อแสงเราอยู่ฝั่งด้านขวา เงาก็จะอยู่ฝั่งซ้าย เงาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ตรงข้ามกับแสงเสมอให้เด็กๆจำเอาไว้นะคะ และในคลิปนี้เราจะใช้สีเพียงสีเดียวในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเราค่ะ เด็กๆสามารถใช้สีที่แตกต่างจากคุณครูก็ได้ อย่างเช่น สีแดง สีส้ม สีชมพู หรือสีที่เราชื่นชอบได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้สีเพียงสีเดียว หรือว่าใช้สีไม่กี่สีนี้ก็จะสามารถทำให้ผลงานเราดูสวยงามได้โดยใช้เทคนิคการไล่น้ำหนักแสงเงาจากเข้มไปหาอ่อน ถ้าเรารู้เทคนิควิธีการระบายสี เราก็จะสามารถสร้างผลงานของเราให้สวยงามได้โดยที่เราไม่ต้องใช้สีจำนวนเยอะๆเลยค่ะ เดียวกันเลย โดยการให้น้ำหนักแสงเงาเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วเราอาจจะเก็บความคมชัดของเส้น อาจจะด้วยดินสอหรือสีที่มีความเข้ม หรือปากกาหมึก ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในตัวอย่างนี้ครูจะใช้ปากกาหมึกซึมนะคะ เป็นสีน้ำเงินในการเก็บรายละเอียดของเส้น เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราวาดหรือว่าเราระบายสีด้วยสีไม้ เส้นที่เราวาดไว้หรือร่างภาพไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อเราระบายสีทับซ้อนลงไป ความคมชัดของเส้นที่เราร่างภาพไว้ก็จะ หายไป หรือว่ามีความคมชัดที่เล็กลดน้อยลง วิธีการที่จะทำให้ภาพเราคมชัดมากยิ่งขึ้น เราอาจจะใช้วิธีการตัดเส้นด้วยสีที่มีความเข้ม หรือด้วยดินสอ หรือจะเป็นปากกาหมึกซึมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ภาพผลงานจากการไล่น้ำหนักสี เพียงสีเดียวที่สวยงามเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปการสอนศิลปะง่ายๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โห ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีทัศน์ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง ช่อง YouTube นะครับของครูหลินด้วยนะครับที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับเรามาสรุปบทเรียนกันสักเล็กน้อยครับสำหรับวิธีการลงน้ำหนักแสงเงานะครับด้วยการระบายสีอ่อนและสีเข้มนะครับก็เป็นการลงน้ำหนักแสงเงาในภาพเพื่อให้เกิดมิตินะครับด้านที่ได้รับแสงมากก็จะลงด้วยการระบายสีเป็นไงครับสีอ่อนๆนั่นเองส่วนด้านที่ได้รับแสงน้อยนะครับก็ระบายด้วยสีที่เข้มนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะใช้ทำให้ภาพนั้นเกิดมีมิตินะครับดูเป็นรูปทรงที่สวยงามสมบูรณ์ได้ครับ มาถึงกิจกรรมนะครับสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้นะครับครูบีมก็ให้นักเรียนนะครับสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์โดยใช้ความรู้เรื่องวิธีการลงน้ำหนักแสงเงาการระบายสีอ่อนและสีเข้ม ในหัวข้อระบายสีอ่อนและสีเข้มสัตว์ตัวโปรดของฉัน นะ สัตว์ตัวโปรดของฉันนะครับวันนี้โดยให้ปฏิบัติกิจกรรมตามวิธีการในวิดีทัศน์นะครับตรงช่วง part ระบายตัวสัตว์นะครับที่ได้รับชมไปแล้วนะครับและเลือกวาดภาพสัตว์ที่ตนเองชอบสองชนิดนะครับไม่ต้องเหมือนไม่ต้องเป็นสัตว์เหมือนในวิดีทัศน์ก็ได้นะครับเอาสัตว์ที่นักเรียนชอบเลยนะครับเพราะเป็นสัตว์ตัวโปรดที่ฉันชอบนั่นเองนะครับคนละสองชนิดครับมาดูหน้าตาใบกิจกรรมที่สิบกันครับเรื่องวิธีการลงน้ำหนักแสงเงาการระบายสีอ่อนและสีเข้มนะครับในหัวข้อระบายสีอ่อนและสีเข้มสัตว์ตัวโปรดของฉันนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับนักเรียนตีกรอบขนาดหนึ่งเซนติเมตรนะครับให้ครูพิมพ์ทั้งสี่ด้านเลยนะครับมาดูหมายเหตุกันสักเล็กน้อยทางด้านซ้ายครับการระบายสีนะครับนอกนอกจากการร่างภาพขั้นต้นเราต้องร่างภาพก่อนใช่ไหมครับอ่าร่างภาพก่อนเมื่อได้ภาพเสร็จแล้วการใช้สีนะครับก็ให้นักเรียนใช้สีไม้ก็ได้ครับนะครับเพราะสีไม้เป็นสีที่นักเรียนมีอยู่แล้วเนาะถ้าจะเป็นสีน้ำหรือสีประเภทอื่นเกรงว่าอุปกรณ์จะหายากในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้ค่อยมาเรียนและศึกษากันในภาคเรียนต่อไปครับทีนี้เลือกสัตว์ที่ตนเองชอบนะครับจำนวนสองชนิดนะครับเลือกได้เลยนะครับเอาตามความชอบของนักเรียนเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนวิดีทัศน์นะครับแต่นักเรียนก็สามารถนำมาเพิ่มเติมในส่วนต่างๆนะครับให้เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้ต้นไม้ดอกไม้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับจะแบ่งครึ่งกระดาษเหมือนในวิดีทัศน์ก็ได้หรือจะใช้การจัดวางเองตามความเหมาะสมก็ได้นะครับแต่นักเรียนต้องดูชนิดของสัตว์ด้วยนะครับถ้าเกิดนักเรียนจะไม่แบ่ง เนาะจะไม่แบ่งครึ่งกระดาษถ้าจะให้รวมเป็นภาพเดียวกันอ่ะก็ต้องระวังด้วยเช่นสัตว์บกกับสัตว์น้ำอะไรแบบนี้นะครับเป็ดอ่าวาดเป็ดหรือวาดหงส์ลอยอยู่ในน้ำแต่ว่ามีตัวอะไรเดียลงไปอยู่ในน้ำอีกมันก็ดูไม่สมเหตุสมผลนะครับ พยายามจัดให้สมดุลอาจจะมีฝั่งบกกับฝั่งน้ำอ่านี้ก็ได้นะครับหรือจะแบ่งครึ่งไปเลยตามวิดีทัศน์ก็ได้โดยการลงน้ำหนักสีอ่อนและสีเข้มบนตัวสัตว์อย่าลืมกำหนดทิศทางของแสงหนึ่งทิศทางนะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ผู้จัดทำต้องขอขอบคุณนะครับ สื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษา ดี แอล ที วี มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม YouTube ช่องหลินหลินวรรณภา และสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ